สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ นายเกรกแอบบอตผู้ว่าการมลรัฐเท็กซัสตัดสินใจเด็ดขาดนะครับให้รัฐเท็กซัสกลับมาดำเนินชีวิตตามปกติยกเลิกมาตรการควบคุมการระบาดของโคโรนาไวรัสทุกอย่างเลยทีเดียวพร้อมกับนะครับยกเลิกการบังคับการใส่หน้ากากอีกด้วยนะครับโดยมาตรการนี้จะมีผลสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับก่อนหน้านี้มีอยู่หลายรัฐเหมือนกันนะครับที่ ยกเลิกการใส่หน้ากากไม่ว่าจะเป็นมิชิแกนลุยเซียนารวมทั้งมิสซิสซิปปีนะครับมาตรการนี้ของรัฐเท็กซัสแน่นอนเลยทีเดียวนะครับทำให้รัฐบาลของนายโจไบเดนไม่พอใจนะครับเนื่องจากว่าทางรัฐบาลกลางยังคงต้องการที่จะควบคุมการระบาดของทางด้านโคโรนาไวรัสอย่างเข้มข้นอยู่ต่อไปนะครับโดย US Centers for Disease Control and Prevention นะครับออกมาเตือนว่าการระบาดของไวรัสรอบ 4 อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าไม่ระมัดระวังหรือว่าประมาทนะครับที่ผ่านมาคนอเมริกันนะครับติดเชื้อโคโรนาไวรัสทั้งหมดไปแล้วนะครับ 28 ล้านคนและก็เสียชีวิตนะครับ 516,000 คนนะครับก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าหลังจากที่เท็กซัสให้รัฐกลับคืนมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วรัฐอื่นๆจะตามมาหรือไม่อย่างไร ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไว้จน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Worldwide Application และอย่าลืมกด Subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ